How to ปรุงอาคมกระดูกให้ perfect ต้มน้ำอมฤตมืดหนึ่งร้อยสิบหน่วยจนเดือด ขูดคริสตัลมืดลงไปหนึ่งแท่ง ใส่นิ้วของแจ็คสองนิ้ว
เฮ้ยแจ็คใส่หัวมานี่สิ
อ๋อ
เคี่ยวต่ออีกสามวัน เสร็จแล้วจ้า
แทนแทน
Clash-a-Rama
อุ๊ยแจ็คเช็ดด้วยนะ
โถ่เอ้ย
ร้านปิ้งย่างทาวน์ฮอลล์ห้ามคนงานเหมืองเข้า
โอ้โหเป็นคนแน่นอย่างนี้ ตัวไหนว่างอ่อนนั่นตัวนั้นว่าง หน้าตาแปลกๆ ชะตาเฮ้ย ฉันนั่งก่อน ชัยชนะเป็นของคนดีสีเมืองและเป็นของฉันเอง ว่าเลยของมัน พวกมันทำท่าเหมือนกำลังนินทาฉันอะไรสักอย่างอยู่เลยไหนขอฟังให้มันชัดๆหน่อยสิ
ยาแปลภาษา
สุขสบายเจี๊ยบเต
โถ่เอ้ยไม่เคยได้ปรับได้ภาษาไทยพอดีสักทีนะเนี่ย
ให้ให้ ให้เธอนี่เชิญเปล่า
ไม่ใช่เจ้ายาห่วยเอ้ยแปลเป็นไทยสิ
นั่นแค่สุดท้ายจากเกาะราตรีนะเรือราตรีขนทองคำมาเพียบเต็มลำเลยจนเรือเกือบจะล่มเลยนะ ลูกเรือต้องโยนทิ้งทะเลไปหีบหนึ่งเนี่ย
ถ้าเราว่ายน้ำได้นะทองคงจะเป็นของเราไปแล้วล่ะเสียดายจังที่เราว่ายน้ำไม่เป็น
เจ้าพวกกอบลินโง่ยอมทิ้งสมบัติก้นทะเลแค่เพราะว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยนะ เดี๋ยวนะแจ็คโก้ว่ายน้ำได้ฉันไงแจ็คโก้นะ เอาละแต่คนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนายไปเบนความสนใจแม่มดราตรีพี่จะได้ยืมเรือนางหน่อย
แล้วพี่จะให้ฉันทำยังไงอะ
ใช้มุกจีบหญิงขั้นเทพที่นายชอบใช้สิ
ปกติใช้หน้าตา โอ้ได้นางดูจีบง่ายอยู่นะเนี่ย
ทำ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 
หวัดดีสาวน้อยผมชื่อเฮอร์แมนครับและคุณสวยจังเลยดวงตาไร้แววนั่นมันช่าง ดึงดูดมาก
มันทำให้ข้าเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น
โอ้โหแซ่บเวอร์
ทำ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 
งั้นเราสองคนไปที่อื่นแล้วก็หาน้ำอมฤตมืด drink กันสักแก้วสองแก้วดีไหมจ๊ะ
ดีข้าก็ไม่ได้ดื่มกินอะไรมาเป็นชาติแล้ว
จ้ะ
ทำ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 จับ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  แจ็คโก้ท่องทะเลผจญภัยมหัศจรรย์ มหัศจรรย์มาก อีกเดี๋ยวทองก็จะเป็นของฉัน คงต้องซื้อเหล้าไปขอบคุณพวกก๊อบลินสักหน่อย และก็ซุดเองแกล้งเย้ยพวกมัน ว้าวทะเลแสนงามแสนยิ่งใหญ่ อืมอืม อ้า ทองคำของจริงรวยเละแล้วเหลือแค่ต้องเปิดดูให้เห็นกับตาว่าฝันเป็นจริงหรือเปล่า ฮะ ฮะ เฮ้ยไม่นะ โอ้ยทอง ฮ่าฮ่า ลงท้ายก้นทะเลก็เป็นสมบัติจริงๆสมน้ำหน้าพวกอ้าวเฮ้ย
เที่ยวให้หนุกนะ
แจ็คโก้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตัวเองนี่หว่า พวกแกคนหนึ่งกินมะพร้าวฉันหมดและฉันจะไม่ยอมแจกไพ่ให้พวกแกต่อแน่จนกว่าจะมีคนยอมสารภาพอย่าทำให้ฉันโง่นักนะ ฉันเหรอฉันจะขโมยมะพร้าวตัวเองเพื่ออะไร เพี้ยนเหรอหาว่าใครเพี้ยนฮะ ก็ได้ขอโทษที่หาเรื่องดีกันเถอะไม่ตอบเหรอจะเมินกันใช่ไหมเนี่ยฮะ
How to สร้างโกเลม ใส่ดินเหนียวครึ่งตัน เติมเพชรสองเม็ดเป็นดวงตา ใส่ความเงียบหนึ่งช้อนชา เติมน้ำอมฤตมืดสี่ร้อยหน่วย ขอให้สนุกกับโกเลม และอย่าลืมเตรียมตัววิ่ง
ทวงคืนสิทธิ์เราไม่รบทวงคืนสิทธิ์เราไม่รบทวงคืนสิทธิ์เราไม่รบ ทวงคืนสิทธิ์เราไม่รบ
เอะอะเรื่องอะไรกันฮะ
กองกำลังแถลงการประท้วงหยุดงานเราจะไม่รบจนกว่าท่านจะทำตามข้อเรียกร้องของเรา
เฮ้
ข้อเรียกร้องประท้วงแถลงการพูดมันพวกปลุกปั่นไปได้พวกเจ้ายังต้องการอะไรมากกว่าที่มีอยู่อีกเหรอ
ลดวันทำสงครามตีสัปดาห์ละหกสิบดาวทำเราเดี้ยงกันหมดแล้วเดี้ยงจริงดูดิ
เห็นด้วย
ใช่เลย
ถ้าพวกเจ้าเรียกร้องแค่นั้นเราคงพอคุยกันได้
ไม่คุยเราต้องการสิทธิ์เลือกยวบเองด้วย
ใช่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 
ยวบอะไร
ผู้เยียวยาเวชศาสตร์ประจำบ้านเรามีสิทธิ์ได้เลือกเราเบื่อที่ต้องทนใช้บริการห่วยๆของหมู่บ้านแล้ว
โอ้เคล็ดนิดเดียวรักษาและด้วนเลย
ไม่อยากทำแบบนี้แล้วนะแต่ท่านบีบเราเองเพราะงั้นเราไม่ทน
ไม่ทนไม่ทน
ประท้วงเหรอทั้งที่เราให้พวกมันทุกอย่างหางานให้พาไปเสี่ยงตายทุกวี่ทุกวันจ่ายค่าจ้างตามสุดเท่าที่จะหาช่องโหว่เลี่ยงได้
เจ๊ครับเออขอโทษที่ขัดจังหวะคือผมกำลังจะอัปเกรดปืนครกงานใหญ่เลยคงต้องเหวี่ยงไอ้นี่สักสองสามที
อู้แม่แจ่มพ่นไฟเจ้าทำให้ข้าปิ๊งไอเดียเด็ด
อย่าคิดมากนะเต็งนะเขาไม่สนยายนั่นหรอกเต็ง
ฟังซะเจ้าพวกเน่าหนอนที่พวกเจ้าอยู่นี่ไม่ใช่เพราะเก่งแต่เพราะเราไม่เหลือใครแล้ว
พวกเจ้าจะไม่เคยต่อสู้มาก่อนแต่เราจะสอนให้และพวกเจ้าต้องฝึก
แล้วเราเลือกได้ปะ
ไม่ได้แน่นอน
โอเคงั้นก็ตามนั้นเลย
ช่างก่อสร้างกับชาวบ้านเนี่ยนะเอาพวกนั้นไปรบแทนพวกเราเหรอ
พวกเลื้อยคลานไร้สันหลังไม่ได้ว่านะ
ไหนใครบอกว่าแรงงานเป็นพี่น้องกันไงเฮ้ย อุ้ยเออเราซ่อมได้นี่นาถ้าพวกช่างกากๆรบแทนเราได้เราก็ซ่อมแทนพวกเขาซะเลยสิใครหยิบเครื่องมือมาให้หน่อยสิ
เครื่องมืออะไรล่ะ
อะไรเครื่องมือมีหลายแบบด้วยเหรอ
ใช้ไงอะเนี่ย ถูกไหมเนี่ย
โอ้ย
ตุ๊บตับตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ปักปักปัก
พักแป๊บ
นี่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 
คนละไม้คนละมือเป็นการรบที่สุดยอดเราชนะ
สุดยอด พุ่มไม้ถอนเกลี้ยงต้นคริสต์มาสเก่าๆนั่นก็ไปสักทีกับดักก็พร้อมใช้งานแล้วที่เจ๋งสุดคือผมเคลมได้หมดว่าผมเป็นคนทำเอง
ฮึบถูกที่จริงเราคงมีพรสวรรค์เรื่องก่อสร้างมั้ง
เราอัปเกรดนู่นนี่นั่นได้เร็วกว่านายเยอะเลยเออเปล่าแซะนะ
แง่ไม่ถือหรอกเราตีบ้านครั้งแรกในชีวิตก็ได้สามดาวแล้วดีกว่าที่พวกนายทำไว้เยอะเปล่าแซะนะ
ไม่ถือหรอกอืม
เอาล่ะเราสลายการชุมนุมได้แล้วชาวบ้านรักสงบของเรากลายเป็นนักรบและนักรบของเราก็กลายเป็นชาวบ้านรักสงบ
ดีที่สุดก็คือดูจะไม่มีผลเสียอะไรในภายหน้าทางนั้นนะ
หนึ่งสัปดาห์ต่อมา
เออดูเหมือนว่าการโหลดกระสุนผิดไซส์ใส่ปืนครกลืมซ่อนเทสลาหลังใช้เสร็จโหลดลูกธนูธรรมดาใส่คันศร X แล้วก็ลืมอุดรูเบอร์เดิมบนกำแพงมันจะแหวงกัดเราเอง เละเลย
โอ้ย พอมีกำแพงแล้วตีบ้านยากขึ้นจมหูเลยเหมือนกับว่าครั้งแรกเราแค่ดวงดีแค่นั้นแหละ
พอทีข้าจะไม่ทนถ้วยเราร่วงกราวรูดเลยเราจะโดนถีบลงไปหลีกทองแดงอยู่แล้ว
เลิกชุมนุมประท้วงซะกลับไปทำงานเดิมของเจ้าและเราจะให้ทุกคนได้เลือกผู้เยียวยา
น้ำยาวิเศษจริงไม่ติงนาง ฝังธนูแก้เมื่อย นวดแผนกระปลิ้น
โอ้ ได้เลือกสักทีโอ้เย่
แบบนี้รับได้
ไปกินหมูกระทะแฟรงก์กันข้าเลี้ยงน้ำอมฤตทุกคนเอง
พวกเจ้าไปกันเถอะพอดีข้าไปนัดแว็กซ์ขนอยู่นะ มันจะไม่เจ็บมากใช่ไหม
เจ็บดิ้นตายเลยจ้ะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยธานุดัน